สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลายวันวันนี้นะคะ หยุดนะคะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้เข้า YouTube เลย ถ้าไม่ได้ไปหาใครก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้เก๋ก็ขอเก็บบรรยากาศแถวๆบ้าน แล้วก็เป็นบรรยากาศดอกไม้สวยๆ งามๆ มาฝากเพื่อนๆ จากคลิปที่แล้วเป็นทุ่งดอกป๊อบปี้นะคะ วันนี้เก๋จะพามา ชมทุ่งแบบดอกไม้สีเหลือง แล้วก็สลับสีแดง มีสีม่วงผสมด้วยเนาะ ก่อนจะเข้าเรื่องจะบอกว่าช่วงนี้ สาหัสสากรรจ์อีกแล้วค่ะ สาวใต้คือต้องแยกร่าง คือเหนื่อยมาก ทำงานเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เก๋ทำงานให้กับของกรมตำรวจในประเทศอิตาลีนะคะ ไม่ขอบอกระบุนะคะว่าอยู่แผนกไหน แต่ก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเอาเป็นว่าเป็นแผนกสายเผือกก็แล้วกันนะคะ <laughs> พูดเล่นแต่เรื่องจริงค่ะ ทำงานให้กับ เพราะว่าปกติแล้วเก๋จะทำงานล่ามภาษา เอ่อ อิตาเลียนนะคะ ให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้รู้จักจากงานนี้นะคะ ได้ เอ่อ รู้จักแล้วก็ทำงานให้กับหน่วยงานต่างๆ ที่สำคัญในประเทศอิตาลี ไม่ว่าทางโรงพยาบาล แล้วก็มีหลายเคสมากนะคะ ที่เก๋อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ด้วย เอ่อ เคยพูดกับเพื่อนๆไว้เนาะ อยากจะทำคลิปแล้วก็เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับทำงานนะคะ แต่ด้วยที่ว่ากฎระเบียบของการทำงานของเก๋ก็คือไม่สามารถ เอ่อ นำ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ ข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าไป เอ่อ พูดในสาธารณะอะไรอย่างนี้ได้ เก๋ต้องหลีกเลี่ยง ก็พยายามเหมือนกัน กลัวว่าจะตกงาน เพราะว่างานล่ามปกติแล้วจะได้รับเงินดีมากๆ คือที่นี่เขาจะคิดให้เป็น เอ่อ นาทีละนะคะ ก็คือประมาณนาทีละ เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย อัพขึ้นไปนะคะ นาทีละนะคะ ต้องย้ำว่านาทีละเป็นงานที่ดีมาก ถ้าสมมติเราทำงานนอกสถานที่นะคะ เป็น อ่า เป็นล่ามนอกสถานที่เขาจะให้เงินแบบว่าเงินเป็นก้อนนะคะ ก้อนใหญ่ใส่ซองเนาะ วันนี้ก็ขอพูด เอ่อ ประสบการณ์ แล้วก็นู่นนี่นั่นของเก๋ไปด้วยนะคะ อาจจะไร้สาระนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นไม่ไกลจากบ้านนะคะ เป็นทุ่งดอกไม้สีเหลืองนะคะ สลับ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็แถวแถวบ้านนะคะ เป็นทุ่งดอกสีม่วง แล้วก็สลับแดงนะคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยนะคะ แถวนี้แบบว่าสวยมากๆ มีทั้งสองฝั่งนะคะ เริ่มคิดก็เป็นสีเหลือง สีเหลืองใช่ไหมคะ เหลืองแดง อ่า ม่วงนิดหน่อย แต่ฝั่งนี้นะคะ แดงแล้วก็ม่วง โอ้โห มันสวยมากค่ะ ช่วงนี้เป็นยังเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ จะเข้าหน้าร้อนก็แบบว่า โอ้โห ดอกไม้มีให้เต็มเลยค่ะ ให้ดูเต็มเลยค่ะ สดชื่นมาก แล้วก็เป็นอะไรที่อยากจะถ่ายลงคลิปมากนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเก๋จะให้ดูดอกสีออกม่วงๆนะคะ ตรงนี้ดอกม่วงๆเนี้ยเขาจะชื่อ ถ้าเป็นภาษาอิตาเลียนนะคะ ก็จะเรียกว่าม่านวะนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ทานได้ เมื่อคลิปก่อนนะคะ เก๋เคยนำดอกนี้นะคะ ไปทำไข่เจียว แล้วก็ทำเป็นชานะคะ ผสม เอ่อ ชาชงชาแล้วก็ผสมน้ำมะนาวนะคะ จะออกมาสีสวยแล้วก็มันเป็น เอ่อ พืชสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่นี่คือเขานิยมจะดื่มกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าดูใกล้ๆนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นลายรู้สึกว่าถ้าจะไม่ได้ก็เป็นประมาณห้าแฉก เอ่อ ห้ากลีบนะคะ นี่เลยค่ะ สวยแล้วก็ทานได้ด้วยนะคะ เอ่อ ยังไงเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะ เดี๋ยวเก๋จะเขียนชื่อไว้ให้นะคะ นี่ค่ะชื่อของเขานะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่เมื่อกี้เก๋ออกเสียงเป็นภาษาอิตาเลียนนะคะ อ่า ตรงนี้คือนั่งถ่ายรูปนะคะ คือคิดว่าจะถ่ายรูปลงเฟซ แต่ทำไปทำมาถ่ายผิดกดเป็นวิดีโอซะงั้น เพราะเราเป็นยูทูบเบอร์นะคะ กดไปกดมานะคะ หนาม หนามตำนะคะ ด้านล่างคือมันเป็นหญ้าที่เป็นหนามตำนะคะ ก็มอถ่ายอยู่นั่นแหละ เพราะเราพอสีทนได้นะ <laughs> วันนี้เหนื่อยนะคะ แต่ก็ยังมาอยาก อยากจะพูดให้สนุกเนาะ เพราะปกติแล้วมีเรื่องเครียดนะคะ ทำงานล่ามนี่ใครว่าไม่เครียดเครียดนะคะ เพราะรับโทรศัพท์บางครั้งคนป่วยคนไม่สบายอะไรอยู่ที่เก๋ทั้งหมดนะคะ นี่อีกแห่งหนึ่งอีกชนิดหนึ่งเป็นกระถินฝรั่งค่ะเพื่อนๆ เก๋ได้รู้จักจากคลิปของพี่แดงที่อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ชื่อช่องถ้าจำไม่ผิดนะคะ พี่แดงสนิทกันมากแต่จำชื่อช่องพี่ไม่ได้ รู้สึกว่าชื่อแดงอิงเล่นนะคะ พี่เขาจะมีคลิปหนึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูของพี่แกได้ แกเป็นคนโด่ง เป็นคนดัง แล้วก็เป็นคนสวยนะคะ ค่ะ เอ่อ เป็น แกจะดูให้ดูลักษณะผักผักบุ้งฝรั่งที่ทานได้แล้วก็ทานไม่ได้นะคะ ไปดูคลิปอะไรได้นะคะ แกบอกว่าอันเนี้ยทานได้ แต่ถ้าใครทานไปแล้วถ้าเสียชีวิตก็โทษพี่แดงอิงแลนด์เลยนะคะ อย่าโทษแก <laughs> พี่แดงค่ะ <laughs> ให้โทษพี่แดงนะคะ อย่าโทษสาวใต้ อย่างนี้ก็วันนี้ไม่มีสาระอะไรมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของสาวใต้ แล้วก็เพื่อนๆน่ารักที่ให้กำลังใจเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ